เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup 16:07 น.นายกรัฐมนตรีเบรกวอล์กอินฉีดวัคซีนโควิดหวั่นคนมาไม่ได้ฉีดให้ยึดหมอพร้อมเป็นหลักก่อนสั่งปรับปรุงแอปพลิเคชันให้ดีย้ำศบคให้ข่าวที่เดียวคนอื่นอย่าเพิ่งพูดถ้ายังไม่ได้ข้อสรุปขณะกำชับพรรคร่วมเตรียมพร้อมพิจารณาร่างพรบงบประมาณปี 2565 ขออย่ามีปัญหา 16:21 น.กระทรวงศึกษาธิการเลื่อนเปิดเทอมอีกรอบเป็น 14 มิถุนายน 2564 เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษาเร่งฉีดวัคซีนครู 16:30 น.กระทรวงสาธารณสุขเปิดศูนย์ประสานงานข้อมูลหมอพร้อมเพิ่มเป็น 180 คู่สายรับสายได้วันละ 20,000 สายตั้งแต่ 31 พฤษภาคมเป็นต้นไปลงทะเบียนกลุ่มอายุ 18-59 ปี 16:42 น.สอท.เร่งเสริมสภาพคล่องให้ผู้ประกอบการ SME จับมือผู้ประกอบการรายใหญ่ลดระยะเวลาเครดิตทางการค้าล่าสุด 16:56 น.ศาลไม่ให้ประกันประสิทธิ์เจียวกกคดีฉ้อโกงแม้เจ้าตัวยื่นหลักทรัพย์ 400,000 บาทชี้เหตุจากการพบความเสียหายจำนวนมากเกรงว่าเจ้าตัวจะหลบหนีและยุ่งเกี่ยวพยานหลักฐาน เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup